กูกำลังจะไปสานสัมพันธ์กับเพื่อนเขาถามไอ้แขกดูดิแล้วกูไปเจอเขาขับรถให้ผู้ชายอยู่โดยที่ไม่สนไม่เอากูเลยสักบาทอ่ะ
ใช่ไม่เขารู้หรือเปล่าว่าเป็นน้า
รู้พอกูพูดเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเอ้า แล้วเขาก็ขับหนีไปเลย
น้ำมันแปลกๆปะ
อยากฟังเรื่องราวของฉันหรือเปล่า
ทำไมนะนะก็จินตนาการว่าเป็นหนูละกัน
เชี่ยจินตนาการไม่ได้ดิ จากนิโกสู่ถังแก๊ส มันจะไปจินตนาการได้อย่างไร
ไม่นะแต่ว่า แต่หุ่นนี้ไม่มีพุงนะ
เชี่ยแต่ปัญหาปัญหาคืออะไรรู้ป่ะไอ้แรปกูเครียดมากเลยเว้ย
ไม่มีเหนียงด้วย เป็นไงนะ
คนที่กูชอบอ่ะเขาแบบอยู่อยู่ติดกับหนุ่มอ่ะทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะ
บอกนะ ใครอ่ะ
เขาชื่อบ้าจ่างอ่ะเด็กเฮียเขาเป็น
อ๋อบ้าจ้างอะนะ
เออเหตุผลที่ทำให้กูมาที่นี่อ่ะแต่ว่าตอนเนี้ยเหตุผลมันเริ่มหายไปแล้วอ่ะ
แล้วเขาอยู่หรือเปล่านะ
อยู่กับหนุ่มไอ้สัตว์
เฮ้ยนะอย่าไปยอมดีนะเราต้องไป
เราต้องไปกับวอต
ไม่เป็นไรหน้ากาก ไม่ไม่ไม่นะเราเราต้องไปดูไอ้ อุ๊ย
ไม่มึงอ่ะแล้วแล้วมึงจะแก้ไขมึงยังไงอ่ะ
เรา ไม่เป็นไรนะเป็นอย่างนี้แหละเนียนๆเลย
เป็นเฮียอะไรไม่เป็นไอ้เฮียไม่เอาอย่าไปอยู่ใกล้ๆกู
ขอขอ ขอให้เขาไม่เตะออกเซิร์ฟก็พอนะแล้วหนูทำยังไงหนูรีบตอมอสี่รอบแล้วเนี่ย
งั้นรอแป๊บหนึ่งดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามแขกดู
เออได้ นะเราหนูหนูขอไปดูมันตามตาได้ปะ
มึงมึงลองพิมพ์ไปหาแขกดูสิว่าแบบมันต้องเป็นไงบ้าง เฮ้ยแป๊บนึงนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เป็นเหมือนกูเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ไอ้หนุ่ม
คืออย่างนี้
เอ้า
คืออย่างนี้ผมรู้สึกว่าผมแบบ
เฮ้ยเพื่อน
ผมรู้สึกแบบ
ไม่นะเห็นก็เป็นตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ตัวดำๆ
เดี๋ยว
เฮ้ยเพื่อน
เอ็น พี ซี
เอยโย what's up bro
อันนี้คุณเบบี้ใช่ไหมครับ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ ใช่ฮะใช่ฮะ
มันจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมนะ
พี่ศิลาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อดีฮะ
ไม่ไม่ไม่แล้วมันจะเป็น
ผมรู้สึกว่าผมกำลังเออมาท้าไว้มา
นิโกอีกนานไหม
ไม่รู้เหมือนกันมึงก็ต้องถามไอ้แขกอ่ะ
เรากูต้องมี
คืออย่างนี้คุณเบบี้ผมรู้สึกว่าแบบเพื่อนคุณอ่ะเขาน่าจะมีใจให้กับคนอีกคนนึงอ่ะ
ใครอะบ้าเหรอฮะ
ใช่คือเขาอยู่ด้วยกันตลอดแล้วเขาก็ไม่สนใจผมเลยอ่ะ
เอ้า หมายถึงใครอะฮะ
คนชื่อบ้าบ้าจางอ่ะ
หมายถึงว่า
นะเปลี่ยนสไตล์
คนที่บ้ามีใจนะฮะ
เคทำไง
ไม่รู้เหมือนกันเขาชื่อไม่น่าจะชื่ออะไรนะ จำไม่ได้อยู่แก๊งเดียวกับเขาอ่ะผมฟ้าฟ้า
เนี่ย คนนี้พี่ก็เห็นนะพี่ดูสิ
แอเรียลเหรอ
เนี่ยดูดิ มาคุยกับผู้ชายอ่ะ
เออน่าใช่นะ
ไม่อินอ่ะ
เอ้ยเขาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเห็นเขาก็เป็นเพื่อนเห็นบ้าบอกว่าเป็นเพื่อน
ไม่อิน
เพื่อนกันเพื่อนกันเขาไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับ
สนิทบ้านะ เอาแล้วทำไงล่ะฮะ
เพื่อนกันเขาแบบ แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรผมเลยอะแล้วคุณสนผมปะ
ไม่รู้
จริงเหรอ
จริงเหรอ อันนี้เนี่ยแบบ
คุณไปเคลียร์กับบ้าก่อนว่าบ้าไม่ชอบคุณจริงๆหรือเปล่า
ไม่แล้วถ้าพี่ทำ skin อีกรอบมันจะหายไหม
เขา
เมื่อกี้
บ้าอาจจะ
เขาแ
มันเป็นร่าง
แบบ
ต่เขาก็
ผู้ชาย
ว่า
บอกไว้แล้วว่า
พี่พอพี่กดอีกรอบมันก็จะเป็นร่างผู้หญิงพี่งง
สถานะชัดเจนเป็นพี่
สักรอบไหม
อ้าว
ผมแม่งโคตรเศร้าเลยว่ะคุณ
อะไรโอเคโอเค
โอ
ผมซบที่
้
อกคุณได้ไหม
อ่า ว้ายมันต้องลบตัวดิสร้างใหม่ไง
มามาค่ะกอดกอดกอด
แย่จัง
รีตัวดีกว่ามั้งไม่
<laughs>
ผมผมเครียดมากเลยเนี่ยคุณ
เป็นไรหรอกเงินมีอยู่พันเดียว
โอ้ไม่ต้องเครียดนะคะความรักก็อย่างนี้แหละ
ดีนะไม่มีของอะไรเลย
รักก็เป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะรักมันก็ มีเรื่องผิดหวังให้เราได้เจ็บช้ำหัวใจอยู่แล้ว
ผู้ชาย ถูก
เจ็ดหกเจ็ดศูนย์แปดครับ
ถูก
<laughs> อันนี้คือให้เบอร์เหรอคะ
ครับ
อ่าได้ได้
ข้อความมาด้วยนะ
นะเปลี่ยนสไตล์ซะแล้วดูดิ
ได้ได้ อะไรนะคะเจ็ดหกเจ็ดศูนย์แปดหรอ
ใช่ครับ
โอ้ดีชิต โอ้ นะนะนะดูในทวิตเตอร์ดินะ
อ้า
นะเขาอยู่อยู่
กูว่าเมืองบัก
เฮ้
อยากฟังเรื่องราวของฉันหรือเปล่าเรื่องความรัก
ย จริงอ่ะ นะนะขอร้องนะนะนะอย่าเพิ่งคุยกับเขาได้ป่ะหนูแบบหนูรู้สึกแปลกๆอ่ะ
ที่
คือหนูเองก็เป็นเหมือนหนูอ่ะแล้วนะยืนคุยกับเขาเสียงหวานเลยอ่ะมันไม่ใช่อ่ะนะ
<laughs>
<laughs>
แปลกๆอะครับ ไม่ได้เราเป็นไรเนี่ยผมเป็นไรครับเนี่ยแค่
นะ
อ๋อน่าจะมี
ไม่รู้
item บางอันบั๊กแน่เลยอ่ะที่ใส่ในตัว
วิ เหรอ
โอเคเรียบร้อยครับ
item board หรือเปล่าอ่าเราลอง search ดู
โอเคค่ะ
search ดู
ว่าอดเล่นมุกเลย
ไม่ไม่ไม่ตอนแต่งตัวน่าจะมีชุดประกอบไป
แต่แป๊บนึงนะ
อ่า
ไอ้แรปไอ้แรป เนี่ยกูเห็นคนนั้นอ่ะเขาวิ่งมาตรงนู้นอ่ะแสดงว่า บ๊ะจ่างเขาก็ต้องอยู่แถวนี้เว้ย
ใช่หรอเขาอยู่แก๊งเดียวกันเหรอนะ
อยู่แก๊งเดียวกันตะเกียคนที่แบบนั่งไปกับบ๊ะจ่างกูเห็นวิ่งมาตรงนู้นอ่ะเนี่ยแรป
<laughs>
อยู่แถวเนี้ยแหละ
นะเดี๋ยวหนูเอาไอ้ดำนี้ไปจีบแล้วกัน
จีบพี่อะไรล่ะไอสัตว์ปากดีนะไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูบอกไอ้บินแน่เอาดิ
เอาเอา ไม่นะก็หนู test ให้ไง เขาเรียกว่าพิสูจน์ใจนะ
ยายายา
เรียกผู้ชายไปยืนใกล้ๆดูที่เขาจะทักหรือเปล่า
แม่งโคตรเลยว่ะไอ้เหี้ยกูเจ็บว่ะ แล้วกูต้องทำไงวะแขก
เฮ้ยนะ
เอาว่าไงแล้ว
นะมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะนะคิดไปเองหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยมึงคิดดูนะกูนั่งไปกับไอ้แขกตะกี้
แล้ว
กูนั่งไปกับไอ้แขกเสร็จปุ๊บเนี่ยกูกำลังจะไปสานสัมพันธ์กับเพื่อนเขาถามไอ้แขกดูดิแล้วกูไปเจอเขาขับรถให้ผู้ชายอยู่โดยที่ไม่สนไม่เอากูเลยสักบาทอ่ะ
ใช่ไม่เขารู้หรือเปล่าว่าเป็นน้า
รู้พอกูพูดเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเอ้า แล้วเขาก็ขับหนีไปเลย
เขา stun เขา stun เขาเขาเหวออยู่ ชัวร์ เขา stun อยู่ไม่คิดว่าน้าจะมาหาเขาที่นี่ไงอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เออ
God
หรือไม่ก็เขาก็ช็อกที่น้ามาแล้วเขาก็มี
Oh my god
คนหรือว่าคุกกี้กันที่นี่หรือเปล่า
กูว่าช็อกกูว่าช็อกชัวร์
แต่ว่ามีมีหนุ่มที่เตาะทิ้งไว้อะไรเงี้ย
จริง
<laughs> เอ้ยน้าเราต้องสืบ
ไอ้แขก
โอ้ยฮะ
พี่เอาเงินทั้งหมดให้มึงแล้วกันพี่จะกลับบ้านพี่แล้ว
เดี๋ยว
พี่อยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้วว่ะพี่เจ็บว่ะ
น่าจะไปอย่างนี้เลยเหรอ
เจ็บว่ะ
น้าแล้วบ้านเปิดแล้วเหรอ
บ้านเปิดวันที่ห้าหรือเปล่านะ
ฮะ
ฮะ
เอาดี งั้นหนูมาหาน้าที่นี่นะหนูเหงาแย่เลยอ่ะ
จะไปไหนอะคะ ไม่อยู่ด้วยกันก่อนเหรอ
ว่า
บ้านแตกก็ด้วยที่รัฐอ่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคนสนใจจะมีใครบ้างนะที่สนใจเนี่ย
เรามองดูใกล้ๆไหมคะเผื่อจะเห็น
อย่างน้อยนะก็มีหนูแค่นั้นแหละ
ด้านไหนครับ
ด้านหลังเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับคุณผู้หญิง เดี๋ยวคุณอะไรต่อ
บอกนะ
หนุ่ม
ไปเลย
มีผู้หญิง
กำยำหนุ่มกำยำ
อย่าบอกนะมีผู้หญิงยืนอยู่ตรงนี้แล้วกูไม่เห็น
มี
ใช่
ว่าและอีสัตว์
ไม่กูว่าประเทศน่าจะน่าจะบักอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยแล้วต่อยเขาได้ด้วย
เอ้ยไปต่อยเขาทำไม
เอาใจเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
อีหนูอีหนูฮึอีหนู
ไม่โดน ไม่โดนหนูไม่โดนหนู
อีหนู อีหนูอีหนู
ไอ้กูไอสัตว์
เอาตอนนี้ โอ้ยผมโอ้ยทำไงดีอึดอัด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 
ผมจะช่วยไงดี
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอก
นี่นะเดี๋ยวนะกลับเข้ามาอีกป่ะ
กลับเข้ามากลับเข้ามามึงอะมาด้วยไอ้แขก
โอเคโอเคโอเคเข้าเข้าเข้า
ครับผม
ไอ้แขกไอ้แรปลองไปฟังเพลงคำถามดูดิแต่ว่าบินนะบอกไว้ก่อนนะ
อ้าว
ที่ฉันรู้ก็มีหนึ่งคนคงเป็นฉัน
แขกแขกแขกเข้ามาดูไอพี่ด้วยนะหลังลีน่าจะ
ใช่
เนี่ย item อะไรอ่ะเอาแกดึงไปดีเผื่อมัน
มีเพียงความเดียวดาย
bug เลยหรือเปล่า
กับฉัน
ไม่ไม่ไม่น่าจะบั๊ก
และคำถา
น่าจะมีคนแก้สคริปต์อยู่นะ
ม
อ๋อโอเค
หากดูหนังเรื่องนี้ตัวเธอ ชุดสวยๆที่ใคร สวัสดีครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับ ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย เอา
เขาไปกันหมดแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
เจอกันครับ
เหงาเธอคิดถึงใคร
เออว่ะ จะเลื่อนจริงด้วย
อะไรนะ
แล้วน้าน้าอยู่นี่ยาวเลยเหรอเมื่อวานอ่ะ
ใช่
อยู่น้าอยู่ถึงกี่โมง
อยู่ถึง
เออยาวเลยเหรอ
ใช่
น้าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเราไปสืบดีกว่าเอาปะเราไปสืบว่าเขาเป็นคนยังไงในนี้
เออไปเดี๋ยวเราเข้ามาเดี๋ยวมึงแปลงร่างก่อนแค่นั้นแหละกูไม่ต้องการ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ให้สีมาตกใส่กู
เดี๋ยวหนูอ่ะ จะเอาร่างของหนูใช่ไหมร่างเดิมหนูอะลองไปถามหนุ่มๆที่นี่ดู
อย่าดีกว่าอย่าหาเรื่องดีกว่าเดี๋ยวผัวมึงเดือดแล้วเดี๋ยวแบบไอ้นี่อีก
ดีป่ะ ไม่ใช่มันไม่มาหรอกไอ้หน้าโง่น่ะนะ มันบอกบอกไปว่ามันเป็นภารกิจลับ
โอเคโอเค
แค่นั้นแหละ เออ แต่เมื่อไหร่ไอ้เหี้ยหนูรังเกียจไอ้ดำนี่เต็มทีละ เอ้ย
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวแขกเข้ามาแก้ให้ใจเย็น แม่งกูเจ็บว่ะเฮียคนดู โคตรเจ็บเลยว่ะ หากดูหนังเรื่องนี้ตัวเธอจะชอบไหม หนังสือเล่มนี้เธอจะคิดเช่นไร ชุดสวยๆที่ใครเขาสวมใส่ ใส่เธอจะสวยไหม คำถามมากมายที่ไม่มีคำตอบ